ชมด้วยนะคะ วันนี้ผมจะมาสอนหา candy ตาม map ด้วยนะครับ
ออกมาจาก
เย้
มาที่เด็กหนึ่ง
นะครับ
ชื่อว่าแคลดี้เขาเป็น
เราต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไป ผมไม่ใช่แก๊ปนะครับ ผมยืมรถเข้ามา
ที่โรงเรียน
เดี๋ยวเราจะหาตาม map เลยนะครับ
อยู่ในสัน ไฟแล้วถ่ายคลิปเป็นประจำ นางเอกเข้ามาถามว่าเป็นไรไหม
เดี๋ยวเราต้องดูตามแมปแผนที่ก่อนนะครับ
แล้วไปโรงเรียนตามปกติทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่แคลรี่ชอบกินสิ่งของต่างๆเข้าไป
มันต้องไปทางตรงไปเลยนะครับ
หยิบมากินทันที
เราต้องหา ลูกอมให้ได้ ลูกอมไม่รู้มันเอาไปทำอะไรช็อป
ชินแล้วแคลรี่อาศัยอยู่กับแม่ในบ้านเก่าๆเพียงสองคนตั้งแต่พ่อเขาตายผ่านไปไม่นานอาการป่วยของ
มานะครับ
กำเริบเป็นเพราะเขา
ให้เราตรงไปเลย
แม่บอกให้หมอมารักษาแต่หมอบอกว่าไม่สามารถรักษาได้ต้องให้เขาไปบำบัดจิตใจถึงจะหายขาดปล่อยไว้นานกว่านี้เขาได้ตายแน่มาที่ตาแก่บอกเกอร์เขากำลังอธิบายว่าเขามีพลังของพระเจ้าสามารถทำให้
เดี๋ยวเราต้องหาตามแมปทั่วๆอะไร
แคลรี่
สร้างเหรอ ได้สร้าง
ใจขึ้นมามีหญิงแก่คนหนึ่งอยากให้เขารักษาอาการเจ็บหลังให้เขาก็ตอบตกลงและเริ่มโชว์ให้คนอื่นดูทันทีเขาเอามือมาสัมผัสตรงที่เจ็บผ่านไปไม่นานอาการเจ็บทุกอย่าง
นี่นะครับวันนี้เป็นบ้านเพื่อน
ตะลึงมาก
เฮ้ยเดี๋ยวเราช่วย เดี๋ยวเรา
ใจตาแก่ รักษา
มีเสียงคนดังอะ คนไทย เด็กแว้นมาเข้าบ้าน
ร้ายจะไม่เป็นไร ที่ทำจะเจ็บใจเอง แล้วบอกให้ไปคืนพลังนี้ซะมันอันตรายเกินไปแต่เขาไม่ยอมฟังครับรีบเดินหนีไป ตาแก่
อืม
เขาก็เริ่มรักษาทันทีเอามือมาจับที่หน้าอกแต่ความเจ็บปวดของแคลรี่ไหลมาอยู่ที่ตัวเขาจนในที่สุดก็ไม่รอดแคลรี่ลุกขึ้นมาอาการเจ็บปวดทุกอย่างได้หายไปเขากลับมาปกติ
เปิด เอา
กู้ภัยมาเก็บศพตาแก่บอกเกอร์นายอำเภอมาสอบสวนมันเกิดขึ้นได้ยังไงแม่ได้บอกว่าเขามารักษาแคลรี่แล้วหัวใจวายตายมันเป็นแค่อุบัติเหตุเท่านั้น วันต่อมาแคลรี่นั่งคร่อมจักรยานอยู่ในระหว่างนั้นมือของเขาถูกบาดจนเลือดไหลออกมาพอมองดูดีๆบาดแผลสามารถรักษาเองได้เขาได้รับพลังมาจากตาแก่บอกเกอร์แคลรี่ตื่นเต้นกับสิ่งที่เกิดขึ้นมากเขารีบไปบอกแม่
เราต้อง trick or treat เขาละ เจ้าของ ไม่ว่าง
มีบางอย่างเกิดขึ้น แกสามารถหาเองได้ แต่แม่ไม่ค่อยเชื่อ
ที่จริงผมไม่ได้จะมาหา candy นะครับ ผมจะมารีวิว
ปั่นจักรยานไป
นะครับ โอ้โห
ระหว่างทางเขาได้
ขอโทษที่โกหกนะครับ ผมขอโทษ
นางเอกเดินมาแถวนี้พอดีเธอเดินเข้า
เดี๋ยวเราต้องหา เดี๋ยวตรงนี้มีสนามเด็กเล่นด้วยนะครับ ผมจะมารีวิวแบบให้มันอะไรอะอาชีพเหรอ อ๋อ คนดูเด็กว่ายน้ำ
แคลรี่ก็เดินเข้ามาเขาชื่อว่าเลสเขาไม่พอใจมากที่แคลรี่
ว้ายโหกระโดดโคตรสูง
เขาเลยจัดการสั่งสอนแคลรี่
อาเจ๊เจ๊
ที่มันทำนั้นเข้าตัวเองทั้งหมดทำให้มันตกใจมากว่าเกิดอะไรขึ้น จะวิ่งหนีไป แคลรี่ทึ่งมากที่เขาสามารถทำแบบนี้ได้ด้วย ในคืนนั้นพ่อของเลสก็มาที่บ้านแคลรี่เพื่อถามว่าเกิดอะไรขึ้น แคลรี่เลยบอกว่าเขาเป็นคนทำร้ายฉัน
เอ้ย
แต่เขานั้นเจ็บซะเองพ่อไม่ยอมเชื่ออยู่ดี มันไม่สมเหตุสมผลเลย แม่เลยพูดว่าแคลรี่ไม่เคยทำร้ายใคร แล้วไล่ให้กลับบ้านไป แคลรี่อธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นกับเขาให้แม่ฟัง แล้วบอกให้เธอลองยิงแขนดู พอเธอรู้ความจริงก็ทึ่งมากครับ แต่เธอคิดว่ามันอาจไม่ทนกระสุนกับไฟ แคลรี่เลยจุดไฟเผามือก็พบว่าไม่เป็นไร
ตุ๊กตาเบคอนตรงมาอยู่ข้างฉัน
ต้องเก็บไว้เป็นความลับ แคลรี่ก็รับปากวันต่อมา
อือหือ
ตามปกติ เขามองดูที่มัดผมของนางเอก
โอ้ผมไม่พร้อมแล้ว
ว่ามันกับนางเอกและเพื่อนของเธอกำลังมีความสุขกันอยู่
เฮ้ยอะไรคะ
ก็รู้สึกได้ว่ามีอะไรแปลกๆเมื่อสุดท้ายก็เรียบร้อย
เอางั้นเลย
มาจากห้องเรียนทันที เธอแปลกใจมากว่าเกิดอะไรขึ้น ในคืนนั้นโรงเรียนจัดงานปาร์ตี้ทุกคนสนุกสนานกัน แต่เจสันเข้ามากวนนางเอก
มานะครับ ผมว่าเปลี่ยนที่เรียบร้อยแล้วนะ น่ารักมากเลยอื้อหือเฮ้ยอะไรอ่ะ
ซึ่งตอนนี้แคลรี่ไม่กลัวใครแล้วครับเพราะมันท้ามาก แต่ครูที่ยืนดูอยู่เข้ามาห้ามเอาไว้ แล้วไล่พวกเขากลับบ้านไปครูพูดกับแคลรี่นายดูเปลี่ยนไปจากคนอ่อนแอ
อาชีพอ่ะ
แต่ตอนนี้ไม่กลัวใครทั้งนั้นเกิดอะไรขึ้นกับนายแคลรี่ไม่ยอมตอบและเดินหนีไปพวกเจสันกำลังขับรถกลับบ้านระหว่าง
เฮ้ยไม่เอาอ่ะ
แคลรี่ปั่นจักรยานอยู่พวกมันเห็นแบบนั้นก็ขับรถไล่ทำเหมือนเป็นเรื่องสนุกแคลรี่พยายามขับ
อันนี้โรงเรียนนะครับ ว้าว ว้าว ฉันไม่มีการศึก ฉันยังเป็นเด็กอยู่เลย ฉันยังเป็นวัยรุ่น ผมต้อง โอ้ยห้องศิลปะ ว้าว
ส่วนแคลรี่ไม่เป็นไรมาก
อืม
เขาเริ่มรักษาตัวเองพวกมันเห็นแคลรี่ไม่เป็นอะไรเลย ยิ่งทำให้พวกมันกลัว
เราต้องวาดภาพนะครับ
เขาโกรธมากที่พวกมันทำแบบนี้ หลัง
อะไรอะ ขึ้นอันนี้ศิลปะทำงาน อะไรอะ หมอคณิตศาสตร์ ฉันจะบวกเลข ใครโอ้โหเลิกเรียนกันหมดแล้วไปกัน แล้วผมเป็นแบบเป็นพวกเด็กน้ำเรียนก่อนนะครับ
ใส่หน้าจนเป็นอย่างที่เห็นตำรวจไม่เชื่อกับสิ่งที่พวกเขาพูดและทำอะไรไม่ได้วันต่อมาชายพ่อคนนั้น แม่บ็อกเกอร์เพื่อดูให้แน่ใจว่าพลังไม่ได้อยู่ที่เขาแล้วแคลรี่มาโรงเรียนตามปกติทั้งสองได้เพื่อนกันมากขึ้น เขาที่ชวนนางเอกมาดูหนังด้วยกันและเมื่อเขาตกลงก็ทำให้เขามีใจมากครับพวกเรียนจากที่นั่ง วางแผนทำบางอย่างเพื่อแก้แค้นแคลรี่
ถ้าทุกคนเป็นอย่างนี้เนี่ยมัน แบบมันไม่ได้เป็นคนที่แบบบาดเจ็บเมื่อสักใดเลย มันอันนี้มันเหมือนแบบเราเดินอะ อะไรอะ ว้าวฉันขับรถไฟได้ รถไฟนี่มันขับยากจริงๆจื๊บ มาถึงชายหาดแล้ว มาเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนขาหน่อยไม่ถนัดเลย มาแล้ว นี่เรามาตรงนี้แหละ นี่มันไอติมนี่นะกดคลิก งำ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 อร่อยมาก มานะครับเดี๋ยวเราขับขี่ กด F ขับยากจังเลย ไว้ตกน้ำ กินไอติมก่อน ไอติมกินหมดแล้ว มาแล้วเดี๋ยวเรา เฮ้ยเมื่อกี้อะไรอ่ะก่อสร้างปราสาทเหรอ นี่มันอะไรเนี่ย อุ้ย ได้เป็นอะไรวะเนี่ยรูปเต่า ไอ้ตรงนั้นเล็กกว่าอีก ได้หนึ่ง โอ้ยศูนย์ สามอีกไม่โดนเฮ้ยได้ ดีอยู่โอ้ รถยนต์ อาชีพอะไรอ่ะมันมีอาชีพ อาบน้ำเหรอ อาบน้ำให้คนดูเนี่ยนะ ผมจะบอกว่าคนทำ แบบนี้นั้นเขาไม่รู้สึก ฮึดอุ้ยไม่โดนนะครับ ฮึดอุ้ยไม่โดนอีก เฮ้ยโดน โอ้โห นี่คือรูปที่เราทำทั้งหมดนะครับ โดนอันแรกอันสอง ดีอยู่ โอ้ยได้เป็นรูปอะไร ผมนี่คือศิลปะ ชาวศิลปะ โอ้ย ฮึบ เฮ้ยโดนนะครับ ฮึบดีอยู่ โอ้โห จุ๊บ จุ๊บ ฮึบ จุ๊บมันก็ง่ายนะ โอ๊ยไม่โดน รูปประสาททราย เราต้องทำให้มันหมด โอ๊ยไม่โดนนะครับ ฮึบ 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 ได้เป็นรูปอะไรรูปเต่าเหมือนเดิมนะครับ ฮึบ ได้ดีหนึ่ง พีเจสองโอ้โหไม่ได้อ่านไม่ออกอ่ะใครอ่านออกคอมเมนต์หน่อย ฮึบโอ้ย อะไรเนี่ย รูปนี้มาได้ไงโอ้ไป เกือบจะได้กินข้าวแล้ว ฮึบ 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 อันนี้ โอ้ยไม่โดน ฮึบโอเคโดนนะครับ กลายเป็นรถถัง ได้รถถังด้วยเหรอ ฮึบ ฮึบ ฮึบโอ้ยไม่โดนนะครับ ได้ประกาศเหมือนเดิม อันนี้มันอะไรเนี่ยเอาออกได้ไหม ผมคือศิลปะ ระดับโลก ฮึบ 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 แต่ลูกโอ้โหได้อีกแล้ว สำหรับวันนี้ผมขอตัว อำพรางเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า